ท่านผู้ชมฮะผมอยู่ที่บริเวณภายในวัดหมื่นไวยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา วัดหมื่นไวยแห่งนี้ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งอายุเนี่ยน่าจะเกินสามร้อยปีนะครับถ้าเผื่อท่านเข้ามาภายในบริเวณของวัดหมื่นไวยแห่งนี้จุดสำคัญก็คือตัวพระอุโบสถหลังเก่านะครับ ตัวพระอุโบสถเนี่ยเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปในความเชื่อถึงความศักดิ์สิทธิ์ของชาวบ้านที่เล่าขานกันมานะครับนั่นคือองค์พระพุทธรูปปางป่าเลไลนะครับถือว่าเป็นพระพุทธเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่อายุเกินสามร้อยปีอันนี้คือจุดที่หนึ่งนะครับต้องเข้าไปภายในบริเวณพระอุโบสถหลังเก่านะครับส่วนบริเวณที่เห็นอยู่ในขณะนี้นั่นคือขุนหมื่นไวยนะครับ ขุนหมื่นไวยผู้นี้เป็นผู้ที่สร้างวัดแห่งนี้ดังนั้นวัดนี้ชื่อว่าวัดขุนหมื่นไวยก็ชื่อตามชื่อของท่านขุนหมื่นไวยนั่นเองนะครับ มาเที่ยว จังหวัดนครราชสีมาที่วัดหมื่นไวยแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งวัดที่อยู่ในกิจกรรมไหว้พระแปดวัดหรือที่เรียกกันว่าเที่ยววัดห้ามพลาดเมืองโคราชสายบุญนะครับมาเที่ยวกันครับที่จังหวัดนครราชสีมาแห่งนี้และพลาดไม่ได้นั่นคือวัดหมื่นไวยอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับ